ผมจะพาไปให้ดูนะครับ แต่ผมจะลองลง Nightmare ให้ด้วยให้ดูด้วยนะครับ อันนี้สับ normal นะ เข้ามาที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ auto up ไปเลยนะครับ เน้นโยรุจินะครับ แล้วก็เอโตะนะครับ ดู damage ข้างบนนะครับ ดู damage dot ที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะไหลวืดวืดวืดเลยนะครับ แต่เนี้ยจะมีความหน่วงนิดนึงนะครับ เซิร์ฟมันหน่วงนิดนึงนะครับ เริ่มแรงแล้ว เริ่มแรงแล้วเห็นไหม damage หลักๆของเราคือจะอยู่ที่โยรุจินะครับ เพราะว่ายิ่งตียิ่งแรงแล้วหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกกับตัวของโซของเขาด้วยนะครับ ที่ทำให้เขาแรงยิ่งขึ้นอีกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของนี่ครับเอโตะเลือดไหลนั่นเองนะครับ ถ้าผมเปิด damage ให้ดูเนี่ย เราจะเห็นเป็น damage dot ที่เยอะมากนะครับ เห็นไหมดูดิ damage เขาจะปนๆแต่หลักเห็นไหมเราจะเห็นเป็น damage ดัก dot เยอะเห็นไหมครับเห็น damage dot ที่กระจายออกมาครับเห็นไหมเป็นรูปเลือดครับนี่แหละที่เราต้องการนะครับทีมนี้ auto เอ เอฟ เค ได้ครับเอาจริงๆหลายๆทีมก็สามารถ auto เอ เอฟ เค ได้นะครับแต่นี่สำหรับผู้เล่นที่ตัวละครยังไม่ได้โหดแล้วก็ soul ยังไม่ค่อยตรงนะครับก็สามารถที่จริงถอด soul แค่จริงมี soul แค่ soul บัตรอันเดียวใส่ให้กับเจ้าตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับที่เหลือก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ มันก็จะประมาณนาทีนิดๆนะครับนาทีเกือบสองนาทีบางทีก็สองนาทีครับแล้วแต่มันแกว่งนะเอออัพประมาณนี้ครับแค่นี้เองอัพแค่สองตัว ถ้าอยากให้แรงขึ้นก็คุณก็อัพเป็นไอ้นี่ก็ได้ครับไอเซนเพิ่มมาก็ได้ เห็นไหมนาทียี่สิบสี่วินะครับหมด normal